ฉันได้มีพลังแบบเดียว ถ้าเป็นเธอ พวกเราต้องรักษาสันติภาพที่พวกเราได้มาผ่านการ พวกเราต้องรักษาสันติภาพ พวกเราต้องรักษาสันติภาพที่ นี่ฉัน แพ้แล้วงั้นเหรอ
ท่านยังมีความสามารถซ่อนอยู่
ยังหรอก ยัง
Oh man. Oh man.